Round three, you're down and I'm bleeding. Been 6 months since we took a beating. Gloves
สมมติว่ามันจริงมันขายจริงแต่ของไม่ค่อยส่งบ้างอะไรบ้าง พยายามดูย้อนหลังไปเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองประวัติของมันอ่ะคนจะคอมเมนต์อ่ะพยายามอ่านหน่อย
อืม
ไม่ใช่เห็นถูกปั๊บกูรีบตะครุบเลยโอนแขนผมยังอยู่ในนั้นเลยมันเอาไปขาย ใน market อ่ะ พวกก๊อปรูปมาพี่ไปขายเครื่องใน market เลยไหมมันโผล่มาแต่แขนด้วยนะ
มันเก่ง
แต่ก็อยู่ไทรน้อยอ่ะบอกมันก็ทำกันไปเนาะเก่งดิมันมีวิธีพูดของมัน
ไอ้พวกนี้
และราคามันก็ยั่วใจ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเยือนที่นครสวรรค์นครสวรรค์นะครับ มาบ้านลุงคนหนึ่งที่หนีเรามา
ลุงคนหนึ่ง
นี่นะมา
ใช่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 
หนีเรามาจาก
จังหวัดนนท์
นนทบุรี
หนีมานี่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ตามนะ
ตามครับ
ตามหลงมาเป็น ออกจากบ้านตั้งแต่เช้า8 โมงอ่ะ
ตามครับ
เพิ่งมาถึง
ยินดีต้อนรับพี่อุดมใบไม้สู่ไลฟ์ทรัพย์ศิริออนไลน์อีกทีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ดมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<coughs> ก็เป็นเกียรติอย่างสูงลิ่วเลยที่
สูงริ้ว
เร็ว
เป้าเลย
มีโอกาสได้มาเยี่ยมหาพี่ดมคิดถึง
ยังอุตส่าห์มาไกลเนี่ยยังอุตส่าห์มาเยี่ยมเยียนกันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
จริงๆมานี่ตั้งใจว่าจะมากินข้าวแล้วกลับ
อีกแล้วครับแม่
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ที่แปลกใจบ้านพี่ยังมีนานะ
มี
มี buffalo ด้วยนะ
นาเดียวมี buffalo ด้วย buffalo เยอะด้วยใช่ใช่
มี buffalo ด้วยนะ คือวันนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยผมพาท่านผู้ชมมาพบกับพี่อุดมป๋าดมใบไม้เราแกก็โลดแล่นอยู่ในวงการค่อนข้างนานเนาะ
ค่อนข้างนานค่อนข้างนาน
นานนานเลยแหละแล้วก็แต่ก่อนแกไม่ได้มาทำนี่นะแต่ก่อนพี่ทำอะไรอยู่
อันดับแรกเลยทำงานโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม่รู้เลยเรื่องเครื่องเรื่องอะไรนี่ไม่เคยรู้ไม่เคยสนใจอยู่ในหัวอยู่โรงงานเฟอร์นิเจอร์อยู่จนเขาปิดโรงงาน
คือไปที่ไหนเจ๊งที่นั้น
แต่ว่าเจ๊งก็ไม่เชิง
เข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมด
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้น
อยู่มา19 ปีเฟอร์นิเจอร์อ้าวเฟอร์นิเจอร์ปิดตัวลงพอดีหลานชักชวนให้มาเข้าโรงกลึงมาทำอยู่งานอยู่โรงกลึงอยู่7 ปี
เขาก็เจ๊ง
ไม่เจ๊งเขา
อ๋อ
ไม่เจ๊ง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 
ยังอยู่ อยู่โรงกลึงมาสัก 3-4 ปีแล้วก็เริ่มรู้เรื่องลูกปืนเรื่องซีลเรื่องกลึงเรื่องอะไรแต่อะไรหลายๆอย่างไม่รู้ว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มเขายังไงไม่รู้ เริ่มแรกเลยที่ผมซื้อเครื่องจากร้านนากาที่อยู่ศรีสะเกษอะ
อืม
ชุมยางน้อยนะ
อืมอืม
เริ่มแรกเลยซื้อเครื่องเข้ามาศึกษาเลย
ครับโอ้เรื่อง
และ
ตั้งใจมาศึกษามาแกะเลย
นี้น่าสนใจเรื่องนี้น่าสนใจนั่งก่อน
ใช่ซื้อมาแกะเลยซื้อเครื่องเข้ามาอันนู้นตัวอันนี้ตัวแล้วก็มาแกะแล้วก็เริ่มรู้จักเป็นเพื่อนกับคนนู้นในกลุ่มมั่งอันนี้มั่งเราก็ดูคนไหนที่ว่าเป็นอายุเยอะๆหน่อยก็เราก็คิดว่าความรู้ต้องเยอะนะเราก็ค่อยๆถามก็บางคนเขาก็บอกเราบางคนเขาก็ไม่บอกมีกลุ่มก็เข้าหมดอะใครให้เข้าก็เข้าพอเข้าไปทีนี้ก็รู้คนเยอะก็รู้ผมมันก็วงกว้างออกไปเริ่มรู้จากเชียงกงนู้นจนตรงนี้เราก็เริ่มวิ่งเข้าหาของเองได้
เขาเป็นคนที่แนะนำเรารู้จัก พี่ซิมนะ
อ๋อ
อืม
ป้าดมนะ
<laughs>
ใช่ไหมป้าดมโทรหาผมวัดประยูน
ใช่ อ่า อ่าใช่ใช่
นั่นแหละครับที่เราได้รู้จักเฮียประยงกับพี่ซิมเนี่ยเพราะท่านนี้นะฮะ
<laughs>
ทำมาเรื่อยๆตอนนั้นเปิดร้านอยู่ที่นนทบุรีเป็นบ้านตัวเอง
นนทบุรี ใช่มันไม่อันนั้นมันไม่เหมือนเป็นร้านนะเพราะว่ามันทำอยู่เล็กๆแล้วมันก็เข้าไปลึกทันรถยนต์เข้าไม่ได้
อ่าฮะ
ก็มันไม่เชิงเรียกร้านก็คือทำเหมือนทำอยู่กับบ้านน่ะก็คือขายจะเน้นออนไลน์
เออเออ
มันไม่ได้เปิดแบบซ่อมอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็คือจะเน้นเป็นขายออนไลน์แล้วก็ เฉพาะคนรู้จักละแวกนั้นที่จะเข้ามาซ่อมกับเราอะนะแล้วก็ไกลๆอย่าง อีสานอย่างไรเขาก็จะส่งมาทำมั่งอะไรบ้างเนี่ยแต่มันไม่ได้มีเปิดเป็นแบบนี้มันก็ทำอยู่กับบ้านเล็กๆใช่
อืม แล้วในยุคนั้นคือขับรถวิ่งตามเชียงกง
ไปหาของหาอะไรแต่รอน
ตลอดละ
ตลอด
กลับมาก็ มาทำทำเสร็จก็ขายทำเสร็จก็ขายพอของเริ่มหมดเราก็วิ่งหาพวกผีรัชพลมั่งบางนามั่งก็ไปทั่วที่เรารู้จักใครอะนะ
แล้วจากนั้นก็ย้ายตัวเองมาอยู่นี่
ก็อยู่ที่บ้านนู้นก็หลายปีเหมือนกัน
นานไหม หลายปี
หลายปีประมาณ5-6 ปีแหละย้ายมาอยู่นี่ได้2 เดือนแล้ว
2 เดือนแล้ว
ใช่หลังปีใหม่เนี่ยขนมาหมด
เป็นไงบ้าง2 เดือน
2 เดือนมันก็พอได้
ที่มาอยู่นี่
สำหรับที่นี่
ทำใช่เพราะว่าคนยังไม่รู้จักป้ายผมก็ยังติดไม่เรียบร้อยคนก็พอเขารู้เขาก็จะปากบอกละแวกเนี้ยก็คือรู้แล้ว แต่ว่าที่ว่าออกไกลออกไปก็ยัง
แล้วเป็นไงระหว่างพอย้ายมาอยู่นี่จากที่เราเคยเล่นญี่ปุ่นมาตลอด แล้วพอมาอยู่นี่มันมีการเปลี่ยนแปลงไหม
ใช่ เปลี่ยนเปลี่ยนเลย
เยอะเลยเหรอ
เปลี่ยนเยอะเลย จากที่เราเคยขายเครื่องญี่ปุ่นตอนนี้มีเครื่องญี่ปุ่นก็เอามา
อืม
เทียบเลยมาเทียบให้เลือกก็คือพอใจเอาตัวไหนเรามีให้เลือกก็คือ
คือที่ร้านมีทั้งญี่ปุ่น
ทั้ง
ใช่ใช่จีนใช่
เน้นเครื่องเกษตรแทบจะทุกอย่าง
อ่า ใช่
ตอบโจทย์ลูกค้าเอาให้เขามาเลือกเอาหน้าบ้าน
ใช่ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยจะเอาแบบไหนอ่ะ
รวมถึงซ่อม
อ่าใช่
service
ก็คือเราบางทีเรามาแรกๆเราไม่ได้อยู่กับเครื่องจีนมาใช่ไหม
อ่ะฮะ
เราไม่รู้ว่า ทางเนี้ยพื้นที่ทางเนี้ยเขาใช้เครื่องอะไรกันมั่งหลักๆก็คือเครื่องตัดหญ้าอาจต้องมีละไอ้ NB 41เครื่องก๊อปนะเครื่องจีนแล้วก็หาพวกอะไรมันที่ใช้ก็มาเก็บไว้
อืมอืมอืม
พอมาปุ๊บอ้าว ไอ้เครื่องฉีดยาตะพายหลังอะ อย่างแถวทางบ้านเขาใช้เป็นปั๊มชักกัน
อืม
มาทางนี้ไม่ใช่เป็นเครื่องไอ้เขาเรียกชีฟ้า
อืม
อิตาลีอ่ะ
อืมอืม
เราก็ต้องไปค้นหาอะไรอีกอะ เอ๊ะแล้วอะไรก็จะไปค้นหาที่ไหนก็ดูนะ ได้เฮียตีอ่ะบางคนก็ไม่คิดไงว่ามันจะมีแบบนี้เออก็รีบเหมือนว่าพอใจโอ้ถูกใจคันนี้อันนี้นะ
อ่ารีบรีบ
อยากได้มัดจำบ้างบางทีมัดจำ500มันก็เอาแล้ว
อ่า
บางทีว่ามัดจำนะถ้าจะเอาตัวนี้ต้องมัดจำ500มัดจำปุ๊บหายเงียบเลย
กินมัดจำละ
อ่า
ใช่ สมมติว่ามันจริงมันขายจริงแต่ของไม่ค่อยส่งบ้างอะไรบ้าง พยายามดูย้อนหลังไปเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองประวัติของมันนะคนจะคอมเมนต์อ่ะพยายามอ่านหน่อย
อืม
ไม่ใช่เห็นถูกปั๊บกูรีบตะครุบเลยโอน
แม้แต่เรายังเคยมีคน
อืม
เอาเราไปเนาะ
เอาวิดีโอ
ใช่
เอาไปทั้งวิดีโอเลย
ไป
ผมก็มี
เอาทั้งผมเนี่ย
แขนผมยังอยู่ในนั้นเลยมันเอาไปขาย ใน market อ่ะ พวกก๊อปรูปมาพี่ไปขายเครื่องใน market เลยไหมไม่โผล่มาแต่แขนด้วยนะ
มันเก่ง
แต่ก็อยู่ไซน้อยอ่ะบอกมันก็ทำกันไปเนาะ
ไอ้พวกนี้ เออ
คนจะโกงมันก็หาครับ
แต่ว่าคนโกงเขาก็หาลูกค้าได้เก่งนะ
เก่งดิมันมีวิธีพูดของมัน และราคามันก็ยั่วใจ
มากเลยแล้วก็เป็น บรรยากาศที่ดีมากบรรยากาศเหมือนน้องมาเยี่ยมพี่ กันเองมากแล้วกับข้าวอร่อยด้วยนะ
เหมือนว่าเราตะเวนหากินข้าว
กับข้าวอร่อยมาก
ไม่มาต้องเลี้ยงข้าวกัน
ที่จริง อดข้าวตั้งแต่เที่ยงคืนอ่ะ ไม่กินอ่ะ
ในรถมาในรถนั่งรถมาโอ้หิวข้าวหิวข้าว
แล้วก็ย้ำว่าอย่ากินนะอย่ากินนะมากินนี่
ข้าวอร่อยแล้วก็ยังคิดถึงพี่เสมอแม้พี่จะไปอยู่ไหนเราจะตามไป เราจะตามไป
เดี๋ยวมีโอกาสเข้ากรุงเทพไปเลยจะต้องไปแวะไปหายังไม่เคยไปร้านใหม่ก็ต้องทีเลย
แวะ
เคยไปแต่ร้านเก่าเคยไปอยู่
ร้านเก่าแกไปแล้วก็ร้านใหม่ยังไม่มา
ยังไม่เคยไปเลย
ไรหน้าก็อย่าลืมติดตามกัน
ไลฟ์หน้าไปเจอกับคุณ ยังหรอคุณน้าปุ้ย
นักคุย
คาสโนวานะครับใครที่เราจะไปบุกโรงงานน้าปุ้ยกันเขาบอกเขามีเครื่อง CNC ในการเจาะทำนี่นู่นนั่นแล้วเขา ขี้โม้กันนะ ขี้โม้ไหม
ขี้โม้
น้าปุ้ยนี่นะ
ไอ้ปุ้ย
ขี้โม้กันนะเราจะไปบุกลังไงหน่อยว่า
ขี้โม้พอๆกันกับไอ้
ใคร
กุ้ง
ตะกุ้ง
กุ้งเพื่อนเราเนี่ยกุ้งเพื่อนเราเนี่ย
ขี้โม้กันนะตะกุ้งไงนะ โอ้ไปเหนือนี่พลาดไม่ได้เลย ปู่ขจรศักดิ์โอ้โหขานี่ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้นะ
นี่โมไปแล้ว
ไปแล้ว
หยอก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 
เอาขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามและรับชมขอบคุณพี่ดมด้วยที่ให้เกียรติกับรายการรุ่นใหญ่ไฟกระพริบในวันนี้นะครับสำหรับทรัพย์ศิริ Online ต้อง ไลฟ์แรกของปีนะครับต้องขอบคุณอีเดมัสสื่อแล้วก็มาเทนนะครับไว้ในโอกาสนี้ ไปก่อนดีกว่าเนาะขอบคุณพี่ดมไว้ในโอกาสนี้ครับวันนี้นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
I beg the stars for a reason, 'cause I've got no gods to believe in. Why take the air that I'm breathing? I think we're missing the meaning. Don't stand up, haven't you had enough? We have to let this lie. We'll find each other in the next lifetime.